ค่ะ ก็มาถึงอีกบทหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้หลายคนสามารถยิงโฆษณาด้วยตนเองผ่าน Facebook ได้ แต่สำหรับบทนี้นะคะ จะพูดถึงการยิงโฆษณาด้วยคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ การยิงโฆษณาก็จะมี สอง ช่องทางอย่างที่เราได้ทราบกัน จะมียิงบนมือถือกับยิงบน พี ซี นะคะ แต่ว่าคนที่เขาเป็นมืออาชีพจริงๆค่ะ เขาก็จะนิยมยิงผ่าน พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊ก อย่างที่เราจะได้กำลังจะได้เรียนรู้กันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่งนะคะหน้าจอมันใหญ่กว่า มันสามารถเข้าไปจัดการนู่นนี่นี่นั่นได้มันสะดวกมากกว่านะคะ แล้วก็สอง มันจะมาพร้อมกับปุ่มหรือว่าเมนูรวมไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่มันเชิงลึกหรือละเอียดมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ช่วยให้โฆษณาของท่านเนี่ยมีแนวโน้มไปเจอกลุ่มคนที่ใช่ได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ อย่างแรกเลยนะคะสำหรับเวอร์ชั่นบน พี ซี นะคะ เมื่อท่านต้องการเริ่มยิงโฆษณาก็เข้าไปที่เว็บ Facebook ได้ตามปกติ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพจที่ท่านต้องการยิงโฆษณาได้เลยนะคะ ง่ายหาง่ายมากค่ะ ลองมองหาคำว่าโปรโมทนะคะ ซึ่งเป็นปุ่มสีฟ้าใหญ่ๆนะคะ ซึ่งมักจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของจอนะคะ แต่บางคนอยู่ขวามืออยู่ข้างบนอันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ละคนอาจจะขึ้นไม่เหมือนกัน แต่ว่าแค่มองหาคำว่าโปรโมทเท่านั้นนะคะ เมื่อกดไปแล้วนะคะ มันก็จะถามถึงวัตถุประสงค์การยิงโฆษณา หรือเป้าหมายนั่นเอง จะเห็นได้ว่านี่คือความแตกต่างแรกที่เกิดขึ้นสำหรับบนมือถือเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายให้เลือกแค่สองตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นบน พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีให้มากถึง เจ็ดถึงสิบ ตัวเลยด้วยกันนะคะ แต่ว่าณจุดจุดนี้เราเอาอันที่ใช้ได้ผลดีที่สุดนะคะ อย่างการโปรโมทโพสต์ก็คือทำโพสต์ให้คนมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เลยอย่างที่วงเอาไว้นะคะ หรือว่า บางคนอยากได้การทักข้อความเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยก็เลือกเป็นการรับข้อความเพิ่มนะคะที่อยู่ทางด้านขวามือเออมีคนถามว่าเราจะเลือกอันไหนถึงจะดีกว่ากัน ก็อย่างที่บอกไปค่ะ การยิงโฆษณาในยุคสมัยนี้เนี่ยเกิดที่การทำ test test แล้วก็ test คือหมายถึงวัดผลวัดผลแล้วก็วัดผลอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าโฆษณาที่ยิงเฉพาะรับข้อความเพิ่ม จะทำให้เกิดลูกค้าอย่างเดียวเท่านั้น บางแคมเปญหรือว่าสินค้าบางตัวเนี่ยเรายิงแบบโปรโมทโพสต์อย่างเงี้ยอย่างที่เราวงไว้ในตัวอย่างเนี่ยก็ทำให้เกิดยอดขายเผลอๆเนี่ยได้ต้นทุนต่อหัวมากกว่าการรับข้อความเพิ่มก็มี อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการทดลองค่ะ ในวันนี้เนี่ยท่านจะได้ยิงแบบโปรโมทโพสต์นะคะ แล้วก็อาจจะดูผลสักสามวันนะคะแล้วก็ปิดไป แล้วก็ลองมายิงใหม่ เอาเหมือนเดิมเดะเลย แต่คราวนี้เลือกเป็นแบบรับข้อความเพิ่ม แล้วก็ทิ้งไว้สามวัน แล้วมาดูผลกันว่าแบบไหนได้ผลดีกว่าอะไร อันนี้คือวิธีที่มุกแนะนำนะคะ หลังจากที่เราเลือกวัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายของการยิงโฆษณาแล้วนะคะ ระบบก็จะพามาสู่หน้าการเลือกนำโพสต์ไปยิงโฆษณา อย่างที่บอกไปค่ะ เราจะยิงโฆษณาไม่ได้เลย ถ้าเราไม่เคยมีโพสต์อะไรมาก่อนนะคะ ดังนั้นก่อนจะมาถึงหน้านี้เนี่ย ท่านควรจะมีโพสต์อะไรบางอย่างไว้ในเพจตัวเอง แล้วก็โพสต์นั้นเนี่ยควรจะมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของการโพสต์ยังไงให้โดนใจชาวโซเชียลที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ อ่าในตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะมีโพสต์ที่มุกเคยโพสต์ไว้เนี่ยสองโพสต์ด้วยกัน มุกก็จะหยิบมาโพสต์หนึ่งนะคะ กดที่ปุ่มโปรโมทโพสต์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เป้าหมายในวันนี้เนี่ยก็เลือกเป็นอัตโนมัติอย่างที่บอกไปเนาะ เน้นทุกอย่างให้อัตโนมัติให้หมดนะคะ แต่ถ้าเราไม่เลือกอัตโนมัติค่ะ มันก็จะมีเขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายย่อยๆนะ อย่างที่บอกไปอาจจะเลือกเป็นเพิ่มจำนวนข้อความเพิ่มการมีส่วนร่วมใดๆก็ตาม แต่ว่ามุกแนะนำว่าให้เป็นอัตโนมัติไว้นะคะ ทีนี้ค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับหน้าจอบนมือถือ พอเราเลือกเกี่ยวกับเป้าหมายเสร็จนะคะ ให้เรากดแก้ไขไปที่กลุ่มเป้าหมาย อันนี้ต้องแบบตาดีๆนิดนึงนะ เห็นคำว่ากลุ่มเป้าหมายเมื่อไหร่นะคะ ก็คือมองหาคำว่าแก้ไขสีฟ้าๆเลย เพราะบางทีมันตัวเล็กนะ แก้ไขเนี่ยก็คือถ้าเราไม่แก้โฆษณาเนี่ยมันจะยิงไปที่อเมริกานะ หรือบางทียิงไปทั้งคนไทยทั้งประเทศ ลูกเด็กเล็กแดงอะไรยิงมั่วไปหมด เราต้องเข้ามากดแก้ไขตรงนี้นะคะ เมื่อกดเข้าไปค่ะ ถามเพศก่อนอ่ะสินค้าของเราเนี่ยเหมาะกับเพศชายเพศหญิงหรือทั้งหมด เราก็เลือกไปนะคะ ตามคุณลักษณะของลูกค้าเรา อายุนะคะ อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ถ้าเราไม่แก้เนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบแปดถึงหกสิบห้า บวก แน่นอนว่าเกินเบอร์ไปมาก ไม่คมเลย เราก็ต้องเลือกอายุที่สมเหตุสมผลนะคะ เวลามุกเนี่ยไปบรรยายตามที่ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะกลุ่ม โอ ท็อป หรือว่า เอส เอ็ม อี เนี่ย สมมติคุณป้าขายกล้วยฉาบ มุกก็ถามคุณป้าว่ากล้วยฉาบของคุณป้าเนี่ยกลุ่มลูกค้าเป็นใครลูก เอ่อ คุณป้าพูดด้วยความภาคภูมิใจกล้วยฉาบอร่อยกินได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ตอนมายิงโฆษณาเนี่ยก็เลือกอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงหกสิบห้า เลยนะคะ อย่า อย่าลืมว่าหนึ่งท่านมีเงินจำกัด ถ้าท่านมีเงินเป็นหลักล้านทำได้ค่ะ เลือกอายุทุกช่วงได้ แต่ว่าถ้าท่านมีเงินจำกัดเพียงแค่วันละร้อยบาทถึงสองร้อยบาทต่อวัน การเลือกช่วงอายุจะช่วยให้ท่านประหยัดเงินได้จริง เราเจอลูกค้าที่ใช่ ดังนั้นเนี่ยพยายามคิดช่วงอายุไว้หน่อยค่ะ อย่างน้อยสักอายุช่วงอายุ สิบ ปี เช่น ยี่สิบถึงสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ พยายามกำหนดไว้หน่อยนะคะ อย่าปล่อยให้กว้างเกินไปนะคะ ในส่วนของอายุ ในส่วนของตำแหน่งที่ตั้งค่ะ สินค้าของเราเนี่ยส่งได้ทั่วประเทศไหม บริการของเราไปถึงทั่วประเทศหรือเปล่า หรือเฉพาะบางพื้นที่ ให้เอาพื้นที่นั้นๆนะคะ ที่คิดว่ากลุ่มลูกค้าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลยที่ตำแหน่งที่ตั้งค่ะ บางคนอยากยิงสินค้าไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน ไปที่ลาว ไปที่พม่า ก็มายิงตรงนี้ได้เลยนะคะ เปลี่ยนจากแบงคอกหรือไทยแลนด์เป็นลาวหรือว่าเป็นเมียนมา ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเรื่องของ การกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็คือความสนใจต่างๆนั่นเองนะคะ จากตัวอย่างนะคะเอ่อโพสต์วันนี้ของมุกเนี่ยก็คือเป็นร้านตัวอย่างที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ออกกำลังกายแล้วกันเนาะเอ่อเราจะมีวิธีในการหากลุ่มเป้าหมายที่ใช่ได้อย่างไรนอกจากเพศอายุแล้ว ความสนใจก็คือถ้าเราจะขายอุปกรณ์ฟิตเนส อุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนสิ่งที่ลูกค้าของเราสนใจก็ต้องเป็นเรื่องของอะไรคะ การออกกำลังกายแล้วก็การมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะเราก็ลองพิมพ์เข้าไปเลยที่ช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เป็นเขียนไว้ว่าการกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดนะคะ เมื่อเราพิมพ์เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ กดแนะนำอ่ะในภาพก็จะมีคำว่าแนะนำแล้วก็เลือกดูใช่ไหมคะ พอกดแนะนำค่ะระบบของ Facebook เนี่ยก็จะหากลุ่มเป้าหมายที่ใกล้เคียงกับที่เราพิมพ์ไว้เนี่ยมาให้เราอีกเป็นเบือเลย เราก็เลือกกดมาไม่เกินห้าตัวนะคะ ทีนี้เลื่อนเลื่อนลงมาหน่อยก็จะถามถึงงบประมาณค่ะ ซึ่งงบประมาณอย่างที่แนะนำไปนะคะ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะตั้งไว้ที่วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ ไม่ควรจะเกิน ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน เพราะว่าในช่วงนี้เราอยากจะเทสว่ากลุ่มเป้าหมายอะไรที่โอเคนะคะ หรือว่าวัตถุประสงค์การยิงแบบไหนที่ดีนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนไปใส่วิธีการชำระเงินก็คือการเพิ่มบัตรเครดิตต่างๆ ในจุดนี้นะคะก็พูดอีกย้ำอีกรอบนึงละกันว่าถ้าท่านคนไหนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ท่านสามารถติดต่อธนาคารของท่านนะคะ เพื่อสอบถามว่าทางธนาคารเนี่ยมีบริการทางการเงินอะไรสำหรับคนที่ยิงโฆษณาทางออนไลน์ไหม หรือบางคนใช้ PayPal เนี่ยก็จะสามารถนำอีเมลของ PayPal เนี่ยมาผูกกับบัญชีนี้เพื่อยิงโฆษณาได้เลย รวมถึงก็จะมีอีกหลายแพลตฟอร์มนะคะ ที่มีบัตรเครดิตเป็นของตัวเอง เป็นบัตรเครดิตเสมือนจริงอย่างเงี้ยสามารถทำได้ในแอปโทรศัพท์ในมือถือ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตจริงๆเสมอไปค่ะ แต่ว่าหลายแอป หรือว่าหลายบริการหลาย Marketplace เขาก็มีบัตรเครดิต มี Wallet เป็นของตัวเอง ลองนำตรงนั้นมาใช้หรือสอบถามกันกับบริการหลังการขายของแพลตฟอร์มเหล่านั้นค่ะ เพื่อนำเลขบัตรมากรอกตรงนี้ พร้อมยิงโฆษณาได้ค่ะ และมาถึง step สุดท้ายนะคะ ที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือ step ที่สามนะคะ ในภาพก็จะเป็นปุ่มสีน้ำเงินมุมล่างด้านขวานะคะ คือปุ่มคำว่าโปรโมทนะคะ ให้ท่านเช็คความถูกต้องเรียบร้อยของรูปภาพคอนเทนต์ก่อนจะยิงโฆษณา แล้วก็กดได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการส่งโฆษณาของเราไปสู่คนไทยทั้งประเทศนะคะ แล้วก็มันก็จะไม่เกี่ยงเลยนะ มันจะขึ้นไปอยู่ใน New Feed ใน ไอ จี ไปอยู่ใน Instant Article อะไรก็ไม่รู้ มันจะคำนวณให้เราเลย ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ เรียกได้ว่า กดทีหนึ่งกระจายไปทุกที่ หก พื้นที่นะคะ ตามคลิปที่เราได้เรียนกันไปนะคะ อย่าลืมค่ะ เรื่องงบประมาณสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าวิธีอะไรที่จะเหมาะกับร้านของเรามากที่สุด อย่าใส่งบเยอะนะคะ พอรู้แล้วเนี่ยค่อยๆเพิ่มงบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงเริ่มต้นแนะนำแค่วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย ก็พอค่ะ ค่ะ และสำหรับการดูผลลัพธ์การเปิดปิดโฆษณานะคะ บนเวอร์ชั่นของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เข้าไปที่เพจของเรานะคะ แล้วก็มองหารูปโทรโข่งเหมือนกันนะคะ ที่แถบเมนูด้านซ้ายมือ ที่ชื่อเมนูว่าศูนย์โฆษณานะคะ ตัวนี้ให้กดเข้าไปได้เลย แล้วก็จะ เลือกได้ค่ะว่าข้อมูลที่จะแสดงผลเนี่ยจะเป็นข้อมูลในรอบกี่วันที่ผ่านมา ก็ไล่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หกสิบ วัน ไล่มาจนถึง สาม วันที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีข้อมูลภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบัญชีโฆษณาของเรานะคะ มีการเข้าถึงก็คือคนเห็นไปแล้วกี่คนนะคะ การมีส่วนร่วมคือมาไลค์แชร์คอมเมนต์หรือว่าแอบเซฟเก็บไปดูเนี่ยกี่คนนะคะ แล้วก็คลิกลิงก์ก็คือการคลิกทัก inbox เรามา คลิก add ไลน์นะคะ คลิกอ่านต่อไปที่เว็บต่างๆเนี่ยมีกี่คลิกนะคะ อันนี้คือภาพรวมของทุกอันรวมกัน แต่ถ้าเลื่อนมาดูด้านล่างก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างแคมเปญที่เรากำลัง run อยู่นะคะ ถ้ามีใคร run สามแคมเปญก็มีโพสต์โผล่ขึ้นมา สาม อัน ตัวนี้เนี่ยให้กดจุดๆนะคะ จุดๆที่เราวงไว้ในมุมขวาบนนะคะ ก็กดสามารถกดหยุดพักโฆษณาได้หรือว่ากดแก้ไขโฆษณาตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วในส่วนนี้เราก็สามารถเปรียบเทียบกันระหว่างโพสต์โฆษณาค่ะว่าโพสต์ไหนเนี่ยการเข้าถึงเยอะกว่ากัน มีการคลิกลิงก์เยอะกว่ากัน ก็มาดูตรงนี้ได้ แล้วก็ปิดอันที่ไม่ดีได้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าจบในส่วนของการเปิดปิดโฆษณาแล้วก็วัดผลบนคอมพิวเตอร์ค่ะ